สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่านผ่านทางจดหมายถึงชาวฮีบรูในบทที่ 5 ข้อที่ 7 ถึงข้อ 9 และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ 19 ข้อ 25 ถึง 27 วันนี้เรายังระลึกถึงแม่พระระทมทุกข์ในจดหมายถึงชาวฮีบรูในวันนี้องค์พระเยซูเจ้ามีความนอบน้อมเชื่อฟังต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า คุณธรรมแห่งความนอบน้อมเชื่อฟังนี้เป็นคุณธรรมชั้นเลิศแม้ว่าองค์พระเยซูเจ้าจะเป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่พระองค์ก็ยังทรงนอบน้อมเชื่อฟังต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างถึงที่สุด และใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยการนอบน้อมเชื่อฟังต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะมีชีวิตนิรันดรเหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงเป็นแบบฉบับให้กับเราทุกคนในวันนี้เช่นเดียวกับพระแม่มารีที่พระแม่มารีเองก็มีความนอบน้อมเชื่อฟังต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะร่วมแผนการกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้กำเนิดพระบุตรของพระองค์ร่วมแผนการไถ่กู้โลกให้รอดพ้นจากบาปและความตายดังนั้นคุณธรรมของการนอบน้อมเชื่อฟังเป็นคุณธรรมที่สามารถพาบุคคลไปสู่เมืองสวรรค์ได้ในคุณธรรมของการนอบน้อมเชื่อฟังสามารถที่จะแบ่งแยกย่อยไปอีกหลากหลายคุณธรรมโดยอาศัยแบบฉบับขององค์พระเยซูเจ้าและพระแม่มารี ทั้งคุณธรรมเรื่องของความซื่อสัตย์คุณธรรมเรื่องความอดทนคุณธรรมเรื่องของความเสียสละคุณธรรมเรื่องความกล้าหาญคุณธรรมเรื่องของความรับผิดชอบคุณธรรมเรื่องของการให้เกียรติยกย่องคุณธรรมเรื่องของการยินดีปฏิบัติตาม ดังนั้นการนอบน้อมเชื่อฟังจึงเป็นคุณธรรมที่สามารถก่อให้เกิดความสุขตั้งแต่ในโลกนี้จนถึงในโลกหน้าได้รับรางวัลคือเมืองสวรรค์นิรันดรได้ถ้าบุคคลสามารถนอบน้อมเชื่อฟังตั้งแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งแต่พระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ก็สามารถก่อให้เกิดความสุขความชื่นชมยินดีลงมาสู่ในภาคปฏิบัติลงมาสู่ในภาคของครอบครัวนอบน้อมเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ใหญ่ญาติพี่น้องนอบน้อมเชื่อฟังบุคคลที่เป็นหัวหน้างานบุคคลที่มีอำนาจสูงกว่านอบน้อมเชื่อฟังด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความอดทนด้วยความเสียสละด้วยความกล้าหาญด้วยความรับผิดชอบด้วยการยกย่องให้เกียรติด้วยการยินดีปฏิบัติตามทุกประการ ก็ก่อให้เกิดความสุขความเจริญตั้งแต่ในโลกนี้และเป็นแผนที่ชีวิตให้เดินไปในหนทางตรงคือเมืองสวรรค์ในโลกหน้าเหมือนกับที่หนังสือถึงชาวฮีบรูได้บัญญัติไว้ว่า ผู้บันดาลความรอดพ้นนิรันดรแก่ทุกคนที่ยอมนอบน้อมเชื่อฟังพระองค์ นะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าจะบันดาลความรอดพ้นให้กับผู้ที่มีความนอบน้อมเชื่อฟังพระองค์เหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าได้มีความนอบน้อมเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับที่พระแม่มารีก็ยินดีนอบน้อมเชื่อฟัง ในองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางทูตสวรรค์กาเบรียลที่มาแจ้งข่าว แม่พระยินดีปฏิบัติตามแม้จะต้องทุกข์ระทมมากมายในวันนี้แม่พระก็ยินดีเพราะแม่พระมีความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่แม่พระ ต้องการที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแม่พระมั่นใจในหนทางเส้นนี้ที่จะกระทำทุกสิ่งตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นชีวิตของบุคคลแต่ละคนก็ต้องมีความมั่นใจมีความซื่อสัตย์ที่จะดำเนินชีวิตตามพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าไตร่ตรองพระวาจานำไปปฏิบัติต่อตนเองต่อทุกๆคนในสังคมก็จะให้ก่อให้เกิดพละกำลังกายใจในการดำเนินชีวิตแม้แต่อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคบ้างในการดำเนินชีวิตก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้โดยอาศัยพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกับในพระวสารของนักบุญยอห์นในวันนี้แทบเชิงกางเขนก็มีทั้งพระแม่มารีมีทั้งนักบุญยอห์นศิษย์ที่พระเยซูเจ้าทรงรักมีทั้งน้องสาวของพระแม่มารีมีทั้งมารี ภรรยาของเคลโอปัสมีทั้งมารีชาวมักดาลา ที่ได้รับพระเมตตาจากองค์พระเยซูเจ้า ได้รับการชุบชูชีวิตใหม่ ชุบชูกำลังใจใหม่ ท่านเหล่านี้ก็ยินดีที่จะไปร่วม ไว้อาลัยไปร่วม ให้กำลังใจองค์พระเยซูเจ้าที่กำลังจะถูกตรึงกางเขนและกำลังสิ้นพระชนม์อยู่เวลานี้เพราะฉะนั้นแล้วคุณธรรมแทบเชิงกางเขนนี้เป็นคุณธรรมเรื่องของความรักความกตัญญูรู้คุณการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แทบเชิงกางเขนเราทุกๆคนก็มีกางเขนที่จะต้องแบกที่จะต้องนำไปให้จนสุดหมายไปจนถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือเมืองสวรรค์ให้กำลังใจแก่กันและกันให้ความรักแก่กันและกัน ให้ความเมตตาสงสารแก่กันและกันให้ความกตัญญูรู้คุณ เป็นกำลังใจแก่กันและกันก็ก่อให้เกิดหนทางเส้นนี้ก็เป็นหนทางแห่งพลัง แม้แต่จะ ต้องถูกรับทรมานถูกเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆก็ฝ่าฟันไปได้อย่าลืมนะครับ คุณธรรมของการ นอบน้อมเชื่อฟังเป็นคุณธรรมชั้นเลิศที่แตกแขนงไปสู่คุณธรรมอีกมากมาย แทบเชิงกางเขนก็เป็นเรื่องของความรักการให้กำลังใจซึ่งกันและกันกตัญญูรู้คุณต่อผู้ที่ประทานชีวิตใหม่ให้นั่นก็คือองค์พระเยซูเจ้า ก็ขอ ให้กำลังใจแก่ทุกๆท่านในวันนี้สู้ทนกับปัญหาแม้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจสภาพสังคมในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายเดินไปให้ได้เดินไปให้ถึงฝั่งฝันของทุกคนนั่นก็คือเมืองสวรรค์พากันไปจับมือกันไปประคับประคองกันไปให้กำลังใจกันไปด้วยความสามัคคีด้วยความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับส่วนพี่น้องต่างความเชื่ออื่นๆนะครับสภาพสังคมยุคปัจจุบันท่านก็เห็นอยู่แล้วว่า มีปัญหาต่างๆมากมายการนอบน้อมเชื่อฟังที่ก่อให้เกิดประโยชน์สุขแต่สังคมก็ควรจะลงมือกระทำได้ทันทีอย่าได้แข็งขืนแข็งใจอย่าได้ปิดใจพ่อแม่ต้องการที่จะให้เราทุกคนลูกๆเป็นคนดีก็ต้องนอบน้อมเชื่อฟังท่านและปฏิบัติตามด้วยความซื่อสัตย์ในองค์กรในชุมชนต้องการเรื่องของการนอบน้อมเชื่อฟังที่จะปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความรับผิดชอบด้วยความเสียสละด้วยความกล้าหาญด้วยการให้เกียรติและยกย่องกันท่านก็ต้องยินดีที่จะปฏิบัติตามเพื่อให้สภาวะสังคมได้มีความดีเกิดขึ้นยิ่งวันยิ่งมากขึ้นโดยอาศัยเราแต่ละคนนะครับเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเราทุกคนก็เป็นพี่น้องกันคนละไม้คนละมือที่จะช่วยกันกระทำความดียืนยันในความดีก็จะก่อให้เกิดความสุขในสังคมในอนาคตและในปัจจุบันได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ